สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านบทพระคาถาอะไรอย่าลืมมาติดตามชมกันด้วยนะครับ พระคาถาอิติปิโสแปดทิศ คาถายันเกาะเพชร สมเด็จลุนแห่งนครจำปาสักตั้งนะโมสามจบ อิติละชาคะตะละสาบทนี้ชื่อกระทู้เจ็ดแบบประจำอยู่ทิศบูรพาทิศตะวันออก ติหังจะโตโลทินัง บทนี้ชื่อว่าฝนแสนห่าประจำอยู่ทิศคาดคะเน ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ปิสามละโลปุสัตพุทธ บทนี้ชื่อนารายณ์เกลื่อนสมุทรประจำอยู่ทิศทักษิณทิศใต้ โสมานะกะลิถายุโท บทนี้ชื่อนารายณ์ถอดจักรประจำอยู่ทิศหรดี ทิศตะวันออกเฉียงใต้ พระสามสามวิสาเทพะ บทนี้ชื่อนารายณ์กว้างจักรตึงไตรภพประจำอยู่ทิศปัจจิมทิศตะวันตก คะพุทธปันทูธรรมวะคะ บทนี้ชื่อว่านารายณ์พลิกแผ่นดิน ประจำอยู่ทิศพายัพทิศตะวันออกเฉียงใต้ วาโทโนอะมะมะวา บทนี้ชื่อตวาดฟ้าป่าหิมพานต์ประจำอยู่ทิศหรดี ทิศเหนือ อวิสุนุสานุติ บทนี้ชื่อนารายณ์แปลงรูปประจำอยู่ทิศอีสานทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เรามาสรุปบทพระคาถา พระคาถาอิติปิโสแปดทิศกันครับ อิระชาคะตาละสา ติหังจะโตโลทินัง ติสามละโลปุสัตพุทธ โสมานะกะลิทาโท พระสัมสามวิสาเทพะคะพุทธปันทูธรรมวะคะ วาโทโนอะมะวา อวิสุนุสานุสติ